หัวใจของเราต้องการอะไร ท้องที่อิ่ม ร่างกายที่แข็งแรง คนที่พึ่งพาได้ และจะอยู่เคียงข้างเราเสมอ คนที่คอยเอาใจใส่ แม้ในตอนที่เราไม่รู้ตัว และหัวใจสำคัญของบ้านล่ะ จากผลสำรวจพบว่า โรคหัวใจและหลอดเลือด เป็นสาเหตุของการเสียชีวิตอันดับต้นของโลก เจล Plus Heart นวัตกรรม Suspension Gel Technology เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูดซึมได้เร็วกว่าแบบเม็ด ห้า เท่า อุดมไปด้วยสารอาหารสำคัญ อาทิเช่น เทอรีน โคคิวเทน โพลีโคซานอล และ oyster mushroom มีส่วนช่วยในการดูแลสมดุลของระบบหัวใจและหลอดเลือด ดูแลหัวใจคนอื่น อย่าลืมดูแลหัวใจตัวเอง เพราะหัวใจของทุกคนสำคัญ การดูแลหัวใจของกันและกัน จึงเป็นเรื่องของเรา
Beyond Health by Gel Plus.